สวัสดีครับอยู่กับผมเขียวอีสานครับ เอาแล้วครับ Hino ครับเกมครับ เกมครับ บอกเลยว่าพอไม่พอครับนี่ เขาฟังฝั่งนั้น บอกแล้วว่าพอว่าพอ ยังถอยอีกเนาะ บอกแล้วว่าพอ บอกแล้วว่าพอว่าพอ นี่แหละครับแรงเกินครับ แรงเกินจนเบรกไม่อยู่ครับนี่ โอ้ ลาดน้อย
หยุดตีเลย นะ ที่ต่อไปจะตีลองเลยลองเลย
เที่ยวก็ยติด